สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ มาแล้วครับ เจ้าฟันปีศาจครับ หรือว่าปีศาจไขลานครับ วันนี้หัวหน้าโจยนี่เปลี่ยนคันครับ บอกคันเล็กไม่เร้าใจครับ <laughs> เออ เก็บไว้หัวหน้า โอ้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  โอ้ no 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 <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรขี่ถ่าย YouTube ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะ <laughs> โอ้โหดโหดโหดแต่เช้าเลย อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ แหลมมากเลยฟัน <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> โอ้สายโหดสมชื่อ <laughs> โอ้ อู้ <laughs> แหลมแหลมแหลม <laughs> อือ โอ้โหดแต่เช้าเลยครับ เมื่อคืนไม่ได้วะหัวหน้าเอ้ย <laughs> อ่ะประเดิมเที่ยวแรกครับ ภาระเอ้ย <laughs> อาจจะเอาไปทำทางครับ เอาดินแห้งไปปูทางก่อนครับ ส่วนรถไถนี่ยังไม่มานะครับ หน้าดินสวยๆแห้งๆเลยครับนี่ รถใช้งานสิบปีนี่ยัง ควันยังไม่มีเลยครับ โอ้ย ยังเลย <laughs> นายจะเป็นห่วงครับ กลัวเป็นโรคกระเพาะ อู้ โอ้พระเจ้าจอร์จ <laughs> เยมาแล้วครับ จะพึ่งมาส่งกับข้าวแล้ว <laughs> เอา เปิดทางให้เมียด้วย มาละ รถมารถมา โอ้มาแต่เช้าเลยครับ สวัสดีครับ โอ้กับข้าวมาแล้ว พอดีเลย <laughs> คันนี้จะเป็นคันคู่ใจของหัวหน้าโจยเลยครับ ส่วนมากจะขับคันนี้ครับ ส่วนในคันเล็กสีส้มนี่จะมีลูกน้องขับ แต่ถ้าวันไหนออกงานคันเดียวก็ ไม่เลือกครับ ขับได้ทุกคัน <laughs> นายโจยนี่ขับได้ทุกคันครับ สายโหดอยู่แล้ว โอ้ เสากระท่อม พอดีเลย คันนี้นี่จะเปลี่ยนหัวฉีดมาใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนี่หัวฉีด หัวฉีดพังครับ อู้ แต่แพงน่าดูนะครับ หัวฉีด อู้ <laughs> โอ้ฮะ
ใครน่ะ
มอด
มอดโอ้มอด
<laughs> เอา มอด <laughs>
โอ้เขามอดแล้ว
โอ้โหโหดโหดโหด
มอดเลยจ้ะฮะใคร
<laughs>
ใครไปทำอะไรกันจังเลย
เมื่อคืนนี่ต้องใส่อ่าไม่ได้ทำการบ้านหรือเปล่า
โอ้ล่ะขอโทษ
<laughs> โหดมากเลยตัวนี้
ขอโทษขอโทษขอโทษเนี่ยเดี๋ยวชดเชยชดเชย โอ้
โอ้
ย โอ้ย ฮะ อะไรจ๊ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้อู้อู้
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้วเออเออเออนี่นี่ไอ้ไม่ไปไปเลยเด้อได้ดีจักรวาลน่ะ
<laughs>
ไอ้ไปไม่นี่
เมื่อวานมอไซค์เนาะล้มเลยไหม โอ้ โอ้ ไปกินอะไรมาวันนี้นี่โหดแท้ นี่นี่ฟาดด้วย
โอ้ยแกอยากได้ไหมอ่ะแกบอกฉันดีๆแกเอ้ยฉันจะลงน้ำให้
<laughs>
โอ้อะไรวะ
โอ้ โอ้
เขามีแต่สับอยู่ที่โน่น
โอ้ โอ้
อะไรวะ จ้าเมื่อเช้ามาปกติเปล่าวะ กาแฟไม่ได้กินแล้ววะ แรงเกินนี่
นานๆกินทีเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ